สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็หนีน้องอันดามานะคะ หนีน้องอันดานะคะ ได้มาช่วยนะคะ คุณตานะคะ คุณตาคุณยายนะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นอาชีพเสริมนะคะ ที่พวกเรานะคะ เราก็ตกงานนะคะ เราก็ได้นะคะ ได้เหมาสวนอ้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะแล้วก็เราก็ได้มาช่วยแบกนะคะ ในวันนี้นะคะ ช่วยคุณตานะคะ คุณตาน้องอันดานะคะ นี่นะคะ เราก็ได้แบกนะคะ เราก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 2เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเราก็มาดูนะคะ อ้อยสวยๆกันเลยนะคะลำใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ แม่ๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้นำไปขายนะคะ ให้กับพี่น้องชาวช้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะส่วนอ้อยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะถอยรถนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าติดนะคะ นี่นะคะ เราก็มาช่วยกันหลายคนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่ควานพ่อควานนะคะ ควานเข้มควานออฟนะคะ ได้มาช่วยนะคะ เพราะว่าคนที่เขาเคยมาช่วยคุณตานะคะ ไม่ได้มานะคะ วันนี้เราก็งานหนักพอสมควรเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปหาไปดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะพามาดูนะคะ ควานม่อนก็มานะคะ เป็นเด็กตัดอ้อยนะคะ จากเป็นเด็กเลี้ยงช้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเพราะว่าเพราะพิษโควิดนะคะ เราก็สิ่งไหนที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ งานหนักแค่ไหนเราก็ต้องสู้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ เราก็มีภาระนะคะ หลายอย่างนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรนะคะ เราก็อาชีพเสริมนะคะ ของครอบครัวเรานะคะ ส่วนน้องอันดาก็ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ คุณตาคุณยายก็มีอาชีพนะคะ เสริมของคุณตาคุณยายนะคะ แต่ก่อนเราก็เป็นน้องช้างนะคะ ที่ทัวร์แขกเนาะแต่ก่อนเราก็มีเงินเดือนนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่มีเงินเดือนนะคะ เราก็หาอาชีพเสริมนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะนี่นะคะ ควานม่อนนะคะ ก็ได้มาช่วยแม่นะคะ มาช่วยคุณแม่นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็มากันหลายคนเลยนะคะ ควานม่อนก็มาตัดอ้อยนะคะ จากแต่ก่อนเป็นหนุ่มเลี้ยงช้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นผู้บ่าวตัดอ้อยนะคะแม่เธอหน่อยอ้อยลำใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเราก็นำไปขายนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ นี่นะคะ คุณตาคุณยายก็ได้มาทำการเหมานะคะไร่อ้อยนะคะสวนอ้อยนะคะ เพื่อนำมาขายนะคะ ให้กับพี่น้องชาวช้างนะคะ ท่านไหนสั่งก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือแม่ๆท่านไหนสนใจสั่งนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ นี่นะคะอ้อยสวยๆลำใหญ่ๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเราก็แบกไกลด้วยนะคะนู่นนะคะแบกไกลเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะลมแรงด้วยนะคะวันนี้หนีน้องอันดามาตั้งแต่ ตี 2เลยนะคะ นี่นะคะ ลำใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณยายนะคะคุณยายได้มาตัดฝั่งนู้นก็เป็นคุณตานะคะเพราะว่าคนแบกก็ไม่ได้มานะคะวันนี้เราก็ได้มาช่วยนะคะปกติเราก็ไม่ได้มานะคะเราก็ดูแลน้องๆนะคะอันนี้ก็เป็นลำใหญ่ๆไซส์โตๆเลยนะคะแม่ๆจ๋านี่นะคะ เราก็นำ ไปขายนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะเพราะว่าเราก็ต้องทำนะคะ นี่นะคะอ้อย คุณตาคุณยายก็ตัดแบบขมักเขม้นเลยนะคะ แม่ควานก็เป็นสายเบรกนะคะวันนี้ตัดไม่เป็นนะคะ น้องกั๊กด้วยนะคะน้องกั๊กก็มาหา รายได้เสริมนะคะเพราะว่า วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ <laughs> น้องกั๊กของเรานะคะอันนี้ก็เป็นควานเข้มนะคะเหนื่อยไหมเนาะพ่อควาน <laughs> เหนื่อยจะพูดไม่ได้นะคะ <laughs> นี่นะคะก็ระยะทางก็ไกลเลยนะคะเบรกนะคะรถถอยเข้าไม่ได้นะคะเพราะว่าลื่นนะคะลื่น ใบอ้อยด้วยนะคะใบอ้อยที่ตายนะคะเราก็ถอยรถเข้ามาไม่ได้นะคะ อ้อยของเราก็ลำใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะมัดใหญ่ๆไซส์โตๆเลยนะคะแม่ๆจ๋า นี่นะคะ เป็นอาชีพเสริมของคุณตาคุณยายนะคะ แม่ควานก็ ไล่ผลไม้สร้างบ้านต่อนะคะ นี่นะคะ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง
กว่าจะได้แต่ละมัดนะครับ
กว่าจะได้แต่ละมัดนะคะแม่ๆจ๋า
อันนี้ไม่ใช่หน้าฝนถ้าหน้าฝนหนักกว่านี้อีกครับ
นี่นะคะถ้าหน้าฝนหนักกว่านี้นะคะลำใหญ่ๆยาวๆเลยนะคะ นี่นะคะ ลายอ้อยที่เราเหมานะคะก็หลายหมื่นคะแนนเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะกว่าเราจะได้แต่ละมัดนะคะเราก็ตื่นตั้งแต่เช้านะคะถ้าเรามีออเดอร์เยอะๆนะคะเราก็ตื่นตั้งแต่ตี 1เลยนะคะเพราะว่า ระยะทางก็ไกลจากบ้านเรานะคะหลายกิโลเลยนะคะ นี่นะคะอ้อยสวยๆนะแต่เราก็ยังดีนะคะที่อากาศ ลมมีลมนะคะแล้วก็ไม่ร้อนนะคะคุณตาคุณยายก็ได้ตัดนะคะนี่นะคะตอนนี้เราก็ ฝั่งนั้นก็เป็นคุณยายนะคะที่ตัดอ้อยนะคะ เป็นแม่ของแม่ควานเองนะคะ ได้ตัดอ้อยนะคะอย่างขมักเขม้นเลย นี่นะคะแล้วก็บรรยากาศนะคะรอบๆนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการแบกนะคะ แบกก็หนักมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะแม่ควานได้แค่2 มัดเองนะคะ ที่แบกอ้อยนะคะ ได้แค่2 มัดนะคะ อันนี้รายได้ของคุณตาคุณยายนะคะ เราก็ ไม่ได้ว่า ขายผลไม้เราก็จะได้ใช้คะแนนของน้องๆนะคะ เพราะว่าแม่ควานก็เก็บไว้แต่สร้างบ้านเลยนะคะ ไม่กล้าใช้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นอาชีพนะคะ ที่ไม่เคยทำเลยนะคะ ที่ไม่เคยทำนะคะ แต่ก็ต้องทำนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ เราก็
ไล่ใคร ใครใครใครชุดนะ
เพื่อความอยู่รอดนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ พามาชมสวนอ้อยสวยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ หากพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะแบกอ้อยต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะ และข้อคอยช่วยเหลือและข้อคอยให้กำลังใจนะคะ กับครอบครัวน้องอันดานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ